สวัสดีครับช่องยันโมเดวันนี้ผมอยู่ที่บริษัท Ns โคโอเลตนะครับ อืม วันนี้ผมคือช่างที่ซ่อมตะกร้าปลาครับ วันนี้ ตะกร้าปลาผมจะมีอยู่ สองแบบและ ผมจะทำให้ดู ครับ ได้ยินเสียงอะไรหรอ หรือว่าหมาเห่า <laughs> ข้างๆหรือเปล่าไม่รู้ มาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ นี่ตะกร้าที่ดูนี้คือตะกร้าเลดประเภทหนึ่ง นะครับเลดรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ นี่ก็คือตัวเลด นะครับ ที่เห็นเห็นอยู่นี้ก็คือตะกร้าเลด ตะกร้าเลด ตะกร้าเลดตะกร้าเลด อ่านี่คือลูกนี้นะครับ นะครับที่เดินอยู่รอบๆนี้ดูมุมนี้นี่คือเลด รุ่นเก่านะครับ นี่ก็คือเลดรุ่นเก่ามากแล้ว นะครับ แล้วเขาก็ มาทำใหม่เป็นตัวนี้ครับโอ้ ครับเนี่ยมาทำใหม่เป็นตัวเลดนี้ครับ ดูให้ดีนะครับดูกันไปดูกันไปนะครับ นะครับแล้วโหลด แล้วก็เนี่ยครับเป็นเลดตัวนี้ แล้วก็ยังมีหลาย หลายเรื่องครับ อ๋อไม่ใช่สองแบบนะ สอง แบบถึงสี่แบบ แต่ว่าวันนี้ดูแค่สามแบบก็แล้วกันนะครับ อ่าแล้วก็ตัวนี้ นี่ครับ นี่ครับตัวนี้ คือตะกร้าธรรมดาเราจะทา ครับตะกร้าธรรมดาเราจะทาทั้งบนทั้งล่าง แต่ก่อนจะทาเราต้องมาขัด สนิมออก พอขัดสนิมออกครับอ่าขัดสนิมออกแล้วเราก็ ก็กวนสีให้เข้ากันแล้วก็ มาทาครับนี่ดูขอบตะกร้าครับ เข้ากันเสร็จเราก็ทา ในแบบที่ ช่างทำครับ <laughs> ครับแล้ว แล้วก็ตะกร้า ตะกร้าเลด รุ่นใหม่ครับตะกร้าเลดรุ่นใหม่ครับอืมตอนนี้ครับตะกร้าเลดรุ่นใหม่ก็ทารอบนอกท้ายยาวไปรอบนอกทั้งด้านซ้ายมือและขวามือด้านซ้ายและด้านขวา มุมนู้นกับมุมนี้สี่มุมครับแล้วก็ทาหัวมุมแล้วก็เสร็จ แต่ว่าก่อนได้ทาก็เหมือนกันครับเหมือนกับตะกร้า ธรรมดาครับเหมือนกันเลยครับขัดสนิมแล้วก็ทาสีต้องขัดสนิมก่อนทุกลูกตะกร้า แบบเลดเก่าก็เหมือนกันครับเลดเก่าก็เหมือนกัน ขัดสนิมก็ทาสีเหมือนกันนะครับ ครับ อืมครับสวัสดีครับ กดยมย่องเก้นโมเดลไว้ด้วยครับ พ่นห้านล้วนล้วน ของช่างไก่ครับสวัสดีครับ